ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube ที่น่ารักทุกคน วันนี้มื้อนี้นะครับ ชอบชวนหานะครับ สิพามาเบิ่งนะครับ ปัญหาของเจ้าตู้เชื่อมนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็บอกยี่ห้อนะครับ เบิ่งเอาตามภาพนะครับ มันเป็นของเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนว่านมาให้ดูให้น้อยเพื่อนบอกนะครับ พัดลมไม่หมุนแกบอกนะครับ เชื่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมาเปิดสวิตช์เบิ่งก่อนนะครับ นี่ครับ มีแสงออกมาจากสวิตช์นะครับ เพิ่นก็เข้าใจว่าไฟมันเข้าเครื่องแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเช็คเบิ่งภาค output นะครับ ของตู้เชื่อมนะครับ ปกติจะมีไฟ ออกมานะครับ ตรงขั้วบวกลบนะครับ เพิ่นเขียนบอกว่า ยี่สิบแปด โวลต์ถ้ามีโหลดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไม่มีไฟออกมาเลยนะครับ ไม่จ่ายเลยนะครับ ในสถานะสถานะไม่มีโหลดนี่ประมาณ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ อันนี้เพิ่นบ่มีไฟออกมานะครับ และพัดลมก็ไม่หมุนนะครับ แต่ว่าตรงสวิตช์มีแสงไฟออกนะครับ เหมือนว่าไฟจะเข้านะครับ เดี๋ยวทำการแกะฝาเบิ่งก่อนนะครับว่า ด้านในมันสิเป็นแนวใดนะครับ ผมก็บ่เคยเบิ่งจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันนะครับ ทำการถอดน็อตออกทุกตัวนะครับ นี่เป็นสภาพนะครับของเครื่องนะครับ เบิ่งภายในนะครับ มีจุดต่างๆ สายไฟนะครับนี่ครับ คราบดินคราบฝุ่นเต็มเลยนะครับ วงจรนะครับ ใช้งานแบบ บ่เคยดูแลรักษานะครับ ใช้อย่างเดียวบ่ได้เคยปัดเคยเป่านะครับ นี่ครับ ตรงนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ มันจะมีสายมาเสียบอยู่นะครับ ทำการเป่าฝุ่นก่อนนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าจะหนักเหลือเกินนะครับคราบดินคราบฝุ่น จากนั้นนะครับ ทำการเช็คสายไฟเข้านะครับนะครับ เอาก็นำมาเรื่อยๆนะครับ จากปลั๊กไฟนะครับ มาเข้าตรงสวิตช์นะครับ จะมีสองสายนี้นะครับ มาจากปลั๊กไฟนะครับ ที่เป็นสายไฟนะครับ ถ้าสายสีเขียวๆคือสายกาวนะครับ เดี๋ยว ผมมาเช็คเบื้องก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับการการตั้งย่านโอห์มนะครับ set zero เข็มขึ้นนะครับเนี่ย ที่เรามาเช็คสายนะครับ จากปลั๊กนะครับ จะมีอยู่สองสายเราเช็คสายแรกก่อนนะครับ เข้าตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ เข็มขึ้นนะครับ สายไม่ขาดนะครับ ทีนี้มาเปิดสวิตช์นะครับ เปิดเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ แล้วมาวัดด้านบนนะครับ ไฟผ่านสวิตช์อยู่นะครับ ขานี้นะครับ นี่ครับ ผ่านขึ้นมาด้านบนอยู่นะครับ ทีนี้เช็คอีกสายหนึงนะครับ เป็นสายสีน้ำเงินนะครับนี่ครับอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ เช็คนะครับ มีเข็มขึ้นเหมือนกันนะครับ สายไฟ เอ ซี ไม่ขาดนะครับจากปลั๊กนะครับ ทีนี้มาวัดผ่านสวิตช์นะครับ สายสีแดงนี่นะครับ อยู่ด้านบนของสวิตช์นะครับ นี่ครับไม่ขึ้นนะครับ ขูดขูดยังไม่ขึ้นนะครับ เบิ่งดีๆนะครับ เข็มไม่ขยับนะครับนี่ครับ ทำการปิดเปิดไม่นะครับ มาวัดเบื้องที่นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ พบปัญหาแล้วนะครับ ตอนนี้คือว่าไฟมันมาขาเดียวนะครับ ขาหนึ่งบ่ผ่านนะครับนี่ครับ สวิตช์เปิดอยู่นะครับ ไฟมาขาเดียวบ่ผ่านไปเข้าวงจรนะครับ น่าจะมีปัญหาตรงสวิตช์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีสวิตช์ใหม่ก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำการแกะให้เบิ่งชัดๆนะครับ ด้านในมันจะเป็นแบบใดนะครับ นี่ครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ แงะออกมาได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นมีช่องให้แงะอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานกลางกลางงานนะครับกำลังเร่งรีบในการเชื่อมนะครับ ใช้งานแล้วฟ้าวนะครับ งานเร่งงานด่วนอยากให้มันเร็วไวเราก็ทำการแก้ไขตรงสวิตช์ได้เลยนะครับบ่ต้องเปลี่ยนครับ มาเบิ่งผมเฮ็ดนะครับนี่ครับ แก้ไขเฉพาะหน้าได้นะครับ ทำการแกะออกมานะครับ รู้สึกว่าจะติดนะครับ ติดกับพลาสติกเลยนะครับข้างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโลหะกับโลหะติดกันนะครับ เวลาปิดเวลาเปิดใช้สปริงยันนะครับ ให้มัน ขั้วทั้งสองมาแตะกันนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ นี่ครับแกะยังไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่า มันมีคราบอย่างติดนะครับ เดี๋ยวทำการเคาะออกนะครับ นี่ครับ ตกออกมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเฮาฟ้าวใช้งานเฮาบ่มีสวิตช์ใหม่เปลี่ยนนะครับเฮาก็ทำการแก้ไขแบบนี้ให้เบิ่งชัดๆนะครับนี่ครับ มีรอยนะครับเศษดินเศษหยังครับติดเต็มอยู่ครับฝุ่นนะครับ ทำให้ไฟมันเล่นบ่สะดวกนะครับ เราทำการขัดๆถูๆจักหน่อยนะครับ เพราะว่าทำแบบนี้ให้ไฟมันผ่านได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อใช้งานชั่วคราวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนสวิตช์เพราะว่าการเปลี่ยนสวิตช์เราต้อง ถอดเอาตัวเดิมนี่ตัวเก่านี่ไปซื้อนะครับ จะได้ขนาดตรงกันนะครับ เวลามาเปลี่ยนใส่ ตอนนี้เราแกะมาทำความสะอาดก่อนนะครับ เพื่อเราฟ้าวใช้งานด่วนนะครับ ก็เป็นทางแก้ไขอีกวิธีหนึงนะครับ บางท่านก็ทำการ ไปตัดต่อสายตรงนะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาภายหลังนะครับ มันเฮ็ดให้บ่งามนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์ดีกว่านะครับ แต่เคสนี้ผมเห็นให้เบิ่งนะครับว่าขูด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 เอาก็ใช้ได้คือเก่านะครับ ใน ฐานะที่ บางคนฟ้าวใช้นะครับ สถานการณ์ที่บีบบังคับ เราบ่สามารถไปซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนได้ทันนะครับ วันนี้ครับงานด่วนนะครับเราก็ทำการแก้ไขแบบนี้นะครับนายช่าง เชื่อมส่วนมากเพิ่นก็พอเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่าเครื่องมือเพิ่นก็มีอยู่นะครับ จากนั้นทำการประกอบสวิตช์เข้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาเปิดไฟวัดเบิ่งนะครับที่นี่นะครับ ว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ ผมทำการขูดแล้วนะครับ ให้มันสะอาด เดี๋ยวลองยัดว่าต่ำๆเบิ่งก่อนนะครับ ไฟสิออกอยู่บ่นะครับ ตั้งห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผ่อนลงก่อนนะครับ เดี๋ยวกระแสมันมากเกินนะครับ เพราะว่า มันมีไฟ แช่อยู่นะครับ รู้สึกว่าจะออกมาแรงเกินเคมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวปรับเป็นสองร้อยห้าสิบ นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับเจ็ดสิบโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ ตามสเปคที่เพิ่นเขียนมาไว้นะครับ ตอนที่เรายังบ่ทันเชื่อมเหล็กนี่ไฟจะออกเจ็ดสิบโวลต์นะครับ ตอนเราเชื่อมนี่ไฟมันสิลดลงมาเหลือประมาณยี่สิบแปดโวลต์นะครับ จะแก้ปัญหาได้เฉพาะหน้าเลยนะครับแบบนี้ใช้งานต่อเนื่องได้นะครับนี่ครับพัดลมหมุนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ